เคยรู้สึกไหมครับว่า บางทีความตั้งใจดีเนี่ยก็อาจจะสร้างปัญหาขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้คาดคิด วันนี้ผมมีนิทานชาดกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ ชื่อว่าติปัลลัตถมิคชาดก เป็นเรื่องที่บอกเราว่าการเรียนรู้เนี่ยมันมีค่าขนาดไหน โดยเฉพาะตอนที่เราเจอเรื่องคับขันจริง ๆ เรามาค่อยๆ ฟังเรื่องราวไปพร้อมกันเลยนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้ามีกฎที่ออกมาเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่กฎนั้นเนี่ยดันกลายเป็นอุปสรรคกับคนที่ตั้งใจเรียนรู้มากที่สุด แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป นี่แหละครับ คือปมของเรื่องราวในวันนี้ เรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ไม่ได้เริ่มต้นในป่าลึก หรือดินแดนไกลโพ้นที่ไหนเลย แต่เกิดขึ้นใกล้ๆกับพระพุทธองค์นี่เองครับ กับปัญหาที่ดูเหมือนจะเล็กๆ ในหมู่สงฆ์แต่กลับกลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ ให้กับสามเณรน้อยรูปหนึ่ง ที่ชื่อว่าราหุลซึ่งก็คือพระโอรสของพระองค์เองนั่นแหละครับ เรื่องของเรื่องมันก็คือ มีชาวบ้านมาทูลฟ้องพระพุทธเจ้าครับ ว่าเวลาให้พระหนุ่มๆไปค้างที่บ้านเนี่ย บางรูปก็นอนกรนเสียงดังลั่นเลย บางรูปก็ละเมอเสียงดัง คือทำเอาเจ้าของบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย พอพระพุทธองค์ได้ฟังแบบนั้น เพื่อตัดปัญหาและเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็เลยออกกฎข้อใหม่ขึ้นมาครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่ากฎง่ายๆ ข้อเนี้ยจะไปกระทบกับสามเณรราหุลเข้าเต็มๆ ซึ่งตอนนั้นท่านยังไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุนะครับ ท่านราหุลเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเป็นผู้ที่ใฝ่เรียนรู้และว่าง่ายสอนง่ายที่สุด พอมีกฎใหม่ออกมา ท่านก็พร้อมปฏิบัติตามทันที แต่ปัญหาก็คือ แล้วคืนนี้ท่านจะไปนอนที่ไหนล่ะครับ คือปรากฏว่าที่พักอื่นๆ เนี่ยมันเต็มหมดเลยครับ ด้วยความที่ท่านเคารพในกฎมากๆ แล้วก็ไม่อยากจะไปรบกวนใคร สามเณรราหุลก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ โอ้โห คงไม่มีใครคาดคิดครับ ท่านเข้าไปนอนในวัจกุฎีหรือถ้าพูดให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็คือ ห้องสุขาส่วนพระองค์ของพระพุทธเจ้านั่นเอง พอใกล้รุ่งสาง พระพุทธเจ้าเสด็จมา ก็ทรงเห็นสามเณรราหุลนอนขดตัวอยู่ในนั้น แต่แทนที่จะทรงตำหนินะครับ พระองค์กลับแย้มพระสรวลทรงชื่นชมในความอ่อนน้อมถ่อมตน และความมุ่งมั่นของราหุล และก็ตรัสกับเหล่าภิกษุว่า ความเป็นผู้ใฝ่ศึกษาแบบนี้ของราหุลเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมีในชาตินี้หรอกนะ แต่มีมานานแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติโน่น แล้วภาพก็ตัดกลับไปครับ พระองค์ทรงพาภิกษุทั้งหลาย ย้อนเวลา กลับไปยังอดีตกาล ณ ป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ ในกรุงราชคฤห์ที่นั่นมีฝูงกวางนับพันตัว อาศัยอยู่อย่างสงบสุข ในฝูงกวางฝูงนั้นมีแม่กวางนางหนึ่งครับ รักแล้วก็เป็นห่วงลูกชายตัวน้อยของตัวเองมากๆ คือด้วยหัวอกของคนเป็นแม่นะครับ ก็เลยพาลูกไปฝากฝังกับพี่ชายของตัวเอง ซึ่งเป็นกวางจ่าฝูงที่ฉลาด แล้วก็มีประสบการณ์รอบด้าน พร้อมกับขอร้องว่า พี่ท่านช่วยสอนวิชาเอาตัวรอดจากนายพรานใจร้ายให้ลูกข้าทีเถิด และนี่คือสุดยอดเคล็ดวิชา สาม ข้อที่กวางผู้เป็นลุงได้ถ่ายทอดให้หลานชายครับ หนึ่ง เลยคือ ต้องอ่านเกมของนายพรานให้ออก สอง ต้องฝึกแกล้งตายให้เนียนที่สุด และ สาม ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือต้องรู้จักอดทน รอจังหวะที่ใช่จริง ๆ ถึงจะลงมือ เรียนทฤษฎีกันมาอย่างเข้มข้นแล้ว ก็ถึงเวลาสอบปฏิบัติจริงสักที และแล้ววันแห่งการทดสอบที่เดิมพันด้วยชีวิต ก็มาถึงเร็วกว่าที่คิดครับ ขณะที่กำลังออกหากินเพลินๆอยู่นั่นเอง เจ้ากวางน้อยก็พลาดท่าครับ ไปติดบ่วงแร้วของนายพรานที่ดักเอาไว้ มันร้องลั่นเลยครับด้วยความตกใจ เท่านั้นแหละครับ กวางทั้งฝูง แตกฮือหนีเตลิดเปิดเปิงไปด้วยความกลัว แม่กวางพอรู้ข่าวก็หัวใจแทบสลาย รีบวิ่งหน้าตาตื่นไปหากวางจ่าฝูง ผู้เป็นพี่ชาย แต่สิ่งที่ได้รับกลับไม่ใช่ความตื่นตระหนกนะครับ แต่เป็นคำพูดที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นว่า น้องหญิง อย่ากำนวนไปเลย เราสอนหลานมากับมือ เขาเรียนวิชามาดีแล้ว เชื่อสิว่าเขาต้องรอด เอาละครับ มาถึงฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้ว ในขณะที่ติดบ่วงสิ้นหวังแบบนั้น เจ้ากวางน้อยจะทำยังไงต่อไป ระหว่างสัญชาตญาณความกลัว กับสติปัญญาจากคำสอน อะไรจะนำทางให้รอดพ้นไปได้ แทนที่จะดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งจนหมดแรงนะครับ สิ่งแรกที่เจ้ากวางน้อยทำคือการตั้งสติ แล้วค่อยๆ ทบทวนคำสอนของลุงทีละข้อ ทีละขั้นตอนอย่างละเอียดเลย แล้วปฏิบัติการแกล้งตายระดับมือรางวัลก็เริ่มขึ้นครับ มันเหยียดขาทั้งสี่ให้แข็งทื่อทำท้องให้พองลมขึ้นมา แลบลิ้นห้อยออกมาจากปาก ใช้กีบคุ้ยดินจนตัวเปรอะไปหมด และที่สำคัญที่สุดคือ กลั้นหายใจให้นิ่งสนิท เหมือนกับกวางที่ตายแล้วไม่มีผิดเพี้ยน พอนายพรานเดินมาถึง เห็นสภาพแล้วก็โอ้โห เชื่อสนิทใจเลยครับว่ากวางมันตายแล้วจริง ๆ สภาพเหมือนตายมาสักพักแล้วด้วยซ้ำ ซึ่งทั้งหมดนี้คือการแสดงระดับออสการ์ของเจ้ากวางน้อยนั่นเอง นายพรานเห็นแบบนั้นก็เลยสบถกับตัวเองว่า เฮ้อสงสัยดิ้นจนช็อกตายไปเอง ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยมาจัดการ ว่าแล้วเขาก็เดินเข้าไปปลดเชือกที่บ่วงออกอย่างสบายใจเลยครับ แล้วก็หันหลังเดินไปหาเถาวัลย์กะว่าจะเอามาร้อยตัวกวางเพื่อแบกกลับบ้าน และนี่แหละครับ จังหวะทองที่มันรอคอย ในเสี้ยววินาทีที่นายพรานหันหลังให้ พรึบ เจ้ากวางน้อยก็ดีดตัวลุกขึ้นแล้วโกยแนบเข้าป่าลึกไปในพริบตา ทิ้งให้นายพรานยืนอ้าปากค้างอยู่ตรงนั้น ก่อนที่มันจะวิ่งกลับไปหาแม่อย่างปลอดภัยในที่สุด พอเล่านิทานจบปุ๊บ พระพุทธองค์ก็ทรงวกเรื่องราวกลับมาที่เรื่องปัจจุบัน เพื่อเฉลยความเชื่อมโยงที่น่าทึ่ง ระหว่างนิทานกวางกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับสามเณรราหุล และนี่คือบทสรุปที่ทำให้ทุกคนต้องโอ้โห ร้องว้าวเลยครับ พระพุทธองค์ทรงเฉลยว่า ลูกกวางน้อยที่ทั้งฉลาดและเชื่อฟังคำสอนในวันนั้น ก็คือสามเณรราหุลในชาตินี้นี่เอง ส่วนกวางจ่าฝูงที่เป็นทั้งลุงและอาจารย์ผู้สอนสั่ง ก็คือพระองค์เองในอดีตชาตินั่นแหละครับ ดังนั้น หัวใจของเรื่องนี้มันสอนเราว่า การเป็นผู้ที่ใฝ่เรียนรู้และเชื่อฟังคำสอนของผู้มีประสบการณ์เนี่ยสำคัญมาก แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ การรู้จักนำความรู้นั้นมาปรับใช้ด้วยสติปัญญาของเราเองในยามคับขัน ถึงจะสามารถเอาตัวรอดจากบ่วงหรืออุปสรรคต่างๆ ในชีวิตได้ เหมือนกับที่ลูกกวางรอดจากบ่วงของนายพรานมาได้นั่นเองครับ เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามคมๆไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราต้องเจอกับสถานการณ์ถึงฆาตจริง ๆ ระหว่างความรู้ที่เราเรียนมา กับสัญชาตญาณดิบๆ เพื่อเอาตัวรอด คิดว่าสิ่งไหนจะสำคัญกว่ากัน ลองเก็บไปคิดดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สวัสดีครับ